สวัสดีครับ บังวุดภูเก็ตไทยแลนด์นะครับ วันนี้มาปรับเซต Garmin Echo Map นะครับ 45 CV Plus Striker 7 SV Plus 75 SV Plus แล้วก็มีระบบ Radar 18S HD นะครับ แล้วก่อนที่จะมาเรื่องของระบบเรดาร์นะครับคือหนึ่งถ้าเป็นรอกอย่างเช่นสไตล์ของ Shimano ตัวท็อปอะถ้าเกิดว่าถามว่าตัวรองไปใช้ในลูกตู้ลูกกัวประมาณ 3 กิโล ถ้าผมใช้งานต่อเนื่องในลูกกัวขนาดนั้นนะครับผมว่าจริงๆแล้วเราต้องหันมามองในตัวของที่เป็นตัวท็อป นะเพื่อจะแบกลูกกัวขนาด 3 กิโล อย่างต่อเนื่องใช้งานทั้งวันยังไงผมว่าต้องแนะนำเป็นตัวของ Shimano Beast Master เนาะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเริ่มต้นอาจจะเป็นตัวของ Play นะครับเพื่อจะใช้งานเพราะว่าวัตถุประสงค์อย่างเช่นพวกกำลังของมอเตอร์ประเภทของมอเตอร์มันก็จะต่างกันไปนะครับตรงนี้เลยขอแจ้งพี่ๆไว้ด้วยเนาะเพราะว่าอยู่ที่ประเภทงานถามว่าใช้ได้ไหมอย่างเช่นในตัว Play 4,000 พวกนี้ครับมันก็ใช้ได้แต่ถ้าเกิดต่อเนื่องใช้ตะกั่วขนาดใหญ่ๆผมว่าระยะยาวมันไม่ไหวมันเลยต้องมาเล่นเป็นตัวของตัว Beast Master ครับผม ชุดเรดาร์นะครับ 18 HD for Fishing Boat นะครับ Fishing Boat นะครับซึ่งก็ใช้เป็นรอกของ มีรอกไฟฟ้าด้วยนะครับที่ผมทำอยู่คือรอกไฟฟ้าของ Shimano Beast Master Play ก็ตามนะครับที่ทำข้อมูลด้วยวันนี้มาปรับเซตเป็นของเรดาร์นะครับเป็นตระกูลของ 1022 นะครับ นี่เราปรับเซตเรียบร้อยเลยครับนี่หนึ่งชุดนะครับหนึ่งชุด ให้เห็นแล้วนี่ครับอันนี้เป็น Overlay Radar Select นะครับ พร้อมส่งของ Garmin จะขึ้นโชว์ลักษณะของพร้อมส่งตลอดหลังจากนั้นนะครับเมื่อต้องการยิงเมนู ส่งสัญญาณสักครู่นะครับ10 นิ้วครับอันนี้ตัวที่ผมจะทำข้อมูลก็จะเป็นตัวนี้เหมือนกันที่อยู่ในเรือสังเกตครับอันนี้หัวสัญญาณยิงแล้ว Garmin 11 HD นะครับนี่ครับยิงสัญญาณแล้วฟาดสัญญาณมาแล้ว นะครับ บึ๊บ นี่ครับ มีการสัญญาณเรดาร์นะครับเรดาร์สแกนนะครับเรดาร์สแกน อันนี้ลงข้อมูลพยายามคุยภาษาที่เป็นอังกฤษนิดนึงเพราะว่าจะมีทางของทางญี่ปุ่นอยากจะดูข้อมูลด้วยในเพจของผมเลยเนาะเพื่อจะเห็นข้อมูลที่หลากหลายว่าคนไทยเราก็จะมีการนำข้อมูลนำเสนอข้อมูลเหล่านี้ด้วย ผมนะครับใช้ความว่าใจความให้ได้สื่อว่าโชว์ความเป็นไทยนะครับว่าเทคโนโลยีที่เราใช้คนไทยเราใช้เทคโนโลยีที่ค่อนข้างสูงนะครับจะนำเสนอข้อมูลต่างชาติเพราะจะมีต่างชาติเข้ามาสอบถามข้อมูลในเพจของผมแต่ต้องออกตัวว่าผมภาษาไม่ได้เลยนะครับ เรดาร์ค่อนข้างจะใช้ไฟเยอะนะเมื่อเราเดินทางเราจะเปิดโหลดแต่เมื่อเราทอดสมอจอดเรือนิ่งๆ นะครับเรากดไว้ standby ไว้พร้อมใช้นะครับเดี๋ยวดูถึงโหมดสาธิตนะครับว่าเครื่องตัวนี้อะไรได้บ้างนะครับ นี่ก็คือความสามารถนะครับที่ Garmin GPS Map 1022 ราคาดีมากนะครับ ก็จะมีระบบเรดาร์พร้อมแผนที่นะครับ กดกลับนะครับ GPS Sounder นะครับ Sounder แนวดิ่งความถี่ธรรมดา Sounder แนวดิ่งความถี่สูง side scan แผนที่ ครบเครื่องนะครับ อยู่ที่การ ซึ่งรุ่นนักตกปลารุ่นพี่ก็แจ้งผมมาแล้วว่าต้องการอะไรยังไงบ้างผมก็จะปรับให้ตามความต้องการด้วยส่วนหนึ่งแต่ส่วนหนึ่งถ้าเกิดตรงไหนแบบผมก็ อาจจะเบาไปนิดแต่ผมจะเสริมให้หนักขึ้นนะครับสบายใจได้นะครับในการใช้ของเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นะครับซึ่งไม่ยุ่งยากเหมือนแต่ก่อนเนาะ
ได้ครับเดี๋ยวผมโทร
sounder สารระบบ side scan down scan แนวดิ่ง แล้วก็เป็นตัวของโหมดดั้งเดิมอ๋อโทษทีครับอันนี้ไม่ใช่ down scan นะถ้าเป็นของ Garmin เรียก Clear View นะครับ ก็จะมีความถี่ 405 กับ 800 กิโลเฮิรตซ์นะครับความถี่แนวดิ่งของ Garmin ใช้ชื่อว่า Clear View ก็เป็น 455 และ 800 กิโลเฮิรตซ์อยู่ที่วัตถุประสงค์ที่จะใช้หรือประเภทน้ำหรือความลึกที่ใช้เพราะความถี่เหล่านี้จะต้องสอดคล้องกันเหล่านี้ผู้ที่รับอุปกรณ์สบายใจได้นะครับ พี่นันนี้จะใช้เรือทั้งอันดามันและอ่าวไทยนะครับในการใช้อุปกรณ์นะครับเดี๋ยวผมจะปรับเซตรุ่นนี้ก่อนแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับอันนี้ก็ภายในกล่องนะครับก็จะมีอุปกรณ์ให้มา
ว่า
เป็นไว้เพื่อเจาะนะครับแล้วก็ชุดขาต่างๆก็อยู่ใต้กล่องอีกทีหนึ่งเนาะ นี่ครับซึ่งรับจากผมจะมีการทำลักษณะของการจัดทำประกันให้เรียบร้อย แล้วก็จะมีทางผมก็จะทางเป็นของเรื่องของนะครับ ชุดเครื่องเสียงที่ใช้กับเรือนะครับเป็นของแบรนด์ฟิวชั่น ลำโพงกันน้ำจอกันน้ำ
ถ้ากำลังขับตัวนี้กับตัวล่างเมื่อกี้
ครับผม เดี๋ยวจะท่านส่งให้ภายในวันนี้ครับ
พอๆกันครับ แต่ว่าตัว S
18XHD นะครับตัวนี้
ตัวนั้นจะมีไฟ LED ตัวนี้จะไม่มีครับพี่
สายทุกอย่างพร้อมใช้นะครับ ผมจะเซตค่าทุกอย่างที่ท่านสามารถใช้งานได้ทันที
แต่ตัวนี้จะมี
นะครับ
ฝาครอบสองสีก็คือขาวกับดำ
เข้ามาหน้าของ หรือจะเปิด การตั้งค่าอยู่ที่ว่าเราจะเลือกผมจะเลือกไปแบบไม่ให้ยุ่งยากมากเนาะ
ตัวบนจะมากกว่าเพราะว่าตัวนั้นเป็น signature
เรดาร์ก็จะมีเรดาร์ระบบปกตินะครับ
เป็นรุ่น signature ซึ่งเสียงจะเยอะกว่า
ระบบ overlay ใช้แผนที่ซ้อนเข้าไปด้วย
กำลังขับมากกว่า
ขอไปที่ลิ้นพันครับเพราะวันนี้ผมวุ่นมากจริงๆ เพราะจะมีเรื่องของรถไฟฟ้าเข้ามาเดี๋ยวรถไฟฟ้าจะเข้ามาเพิ่ม
มากกว่าต้องใช้แอมป์ที่มาก
อีกประมาณไม่เกิน2วันเดี๋ยวผมจะทักไปนะครับเพราะว่าได้มาไม่กี่ตัวราคาดีมาก ต่อนะครับ
อยู่ที่ว่าแบบลูกค้าแบบฟังเสียงแล้วแบบพึงพอใจไหมกับสำหรับตัว
combo ก็จะเป็นเรื่องของการผสมที่ผมเคยมีข้อมูลนำเสนอ
ถ้าเป็นตัวล่างเนี่ยผมจำไม่ผิดจะประมาณ 230
คำของ combo ตัวนี้ 10นิ้ว ในเรือผมก็จะเป็นตัวนี้10นิ้วเช่นกัน
230
เดี๋ยวผมจะแยกหลายๆอย่างเดี๋ยวค่อยอธิบายทีหนึ่งเนาะ แล้วก็นะครับ ทางของบางท่านต้องการผมเน้น sounder
คือความถ้าถามเรื่องความตีความสั่นผมว่าพอๆกัน
เปิด สองช่อง เรดาร์เดี๋ยวค่อยเปิดตอนเรือวิ่งอีกทีหนึ่งมันก็ standby พร้อมใช้อยู่ตลอดเวลาเมื่อต้องการเปิดเรดาร์หมุนมาหาเรดาร์ select ยืนยัน เรดาร์ กดเมนู
ตัวบนนะครับก็
select คอยยิงแป๊บหนึ่ง
รู้ ตัว
ขวานขณะนี้เรากำลังดึงสมอดึงสมอเรดาร์ทำงานพร้อมที่จะเดินทางพร้อมที่จะสแกน
ตัวล่างเนี่ยจะรองรับในระบบ MP2 ซึ่ง
สิ่งที่กำบัง ด้านหน้า จะเป็นอะไรก็ตามที่โผล่ประมาณ
ต่อ เคาน์เตอร์ได้
1 ฟุตมันก็จับได้แล้วกลุ่มเมฆฝนเอาขยายเข้าไปครับกลุ่มเมฆฝน
ตัวบน ใช่ครับ
แต่ท่านนี้ผมจะชอบเหมือนผมเลยของพี่ชายท่านนี้นะครับผมจะตั้งเป็นเมตรนะครับเพราะผมเข้าใจง่ายมากนี้ครับมันจะกวาดเลยสูงสุดๆอยู่ที่72 กิโลเมตรรอบลำเรือเรานะครับแต่รายละเอียดแบบไหนอย่างไรผมอธิบายทีหนึ่งนี่ครับ
คือ
เนาะ
ถ้าสมมติลูกค้ามาเรือ
ขอฝากสำนักการบินไว้ด้วยครับสวัสดีครับบังวุดภูเก็ตครับ
มี cabin มี saloon